โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแท็กเตอร์โดม Channel ครับผมเอาวันนี้ไม่ได้มี ผานมานำเสนอวันนี้มีรถไถมานำเสนอท่านผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดให้ฟังเนาะรถไถคันนี้นะครับ L4508 นะครับตัวนี้เป็น L4508 DT นะครับรถคันนี้มีเล่มเอกสารครบนะครับตัวนี้เป็นรถปี 2554 นะครับรถปี 54 ยางดี4เส้นนะครับเจ้าของเขาเพิ่งเปลี่ยนมาให้เป็นยางดันลอปนะครับใหม่ๆเลยนะครับ ดูคู่หน้าครับ ดูคู่หลังครับผม สวยๆเลยนะครับรถมีเล่มรถมีเอกสารทุกอย่างครบนะครับผมนะเอาไปก็พร้อมใช้งานนะครับสตาร์ทติดปกตินะครับแต่ว่าอาการก็จะมีสตาร์ทยากนิดนึงนะครับแต่ว่าเครื่องก็ปกตินะครับผมไปไถไปอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะเดี๋ยวฟังเสียง นะครับปกติดีนะครับ ตัวนี้ชั่วโมงแท้นะครับชั่วโมงเลขไมล์ 2,185 ชั่วโมงนะครับเห็นไหมครับ 2,185 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ยังเดินอยู่นะครับเพราะว่าผมซื้อมามันยัง 83 อยู่เลยนะครับ ผมเอามาใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีรั่วซึมนะครับเป็นบางจุดนะตามซีลตามอะไรนะครับตัวนี้เราไปเก็บงานกันเอาเองนะครับไม่เยอะนะครับ นะแต่ว่าเครื่องยังปกติดีนะครับผม L45 นะครับ มีท่อเลสสวยๆให้นะครับแล้วก็ผมจะมีผานพวนให้1ตัวเป็นผาน225นะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นผานผมเอามาใส่ไว้ นะผานยังไม่มานะครับผานยังไม่มาเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับเป็นผาน225ตัวหนึ่งนะครับตราช้างเหมือนกัน นะตัวนี้ 246F นะของผมเองตัวนี้นะครับ เอามาพูดถึงราคากันบ้างนะครับ ให้พูดดีไหมเดี๋ยวพาดูก่อนเดี๋ยวค่อยพูดถึงราคาตัวนี้ไฟทุกอย่างออกปกตินะครับเดี๋ยวพาดูไฟอันนี้ก่อน ไฟฉุกเฉิน นะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ออกอยู่นะครับ นะครับแต่ว่าแตรไม่ดังนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผมนะไฮดรอลิกดีนะครับเอาพอดูไฮดรอลิกบ้างนะครับ control นะครับ ไฮดรอลิก ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับ เดี๋ยวดูหางหลังครับหางหลัง โอเคนะครับวางปกติยกปกตินะครับ โอเคนะครับ ไอ้ระบบล็อกผานปล่อยผานช้าเร็วตัวนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้ ระบบสี่ล้อขับเคลื่อนได้ปกตินะครับผมนะผมลองแล้วนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อปกติเลยนะครับ พอมาดูตัวเครื่องบ้างจะเปิดได้ไหมเปิดมือเดียวอ่ะ อู้ไม่ไหวคุณผู้ชม แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคเปิดได้แล้วครับ ก็จะมีน้ำมันที่มันรั่วตรงนี้นะครับ ไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะมันเป็นน้ำมันรั่วจากก๊อกตัวนี้ครับผมก็ยังไม่ทราบว่าก๊อกอะไร ผมก็หาจุดที่มันปิดอยู่แต่มันก็ยังหาไม่เจอนะเป็นน้ำมันโซล่านะครับเป็นน้ำมันดีเซลเนี่ยที่มันรั่วออกมานะครับ ก็จะมีอันนี้รั่วจุดที่หนึ่งแล้วก็เป็นซีลล้อหน้าฝั่งขวานะครับ ก็มีรั่วมีเยิ้มไปนะครับตามไอ้นี้มันแต่รถปี54ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็จะมีซีล PTO นะครับ PTO ก็หมุนปกติอยู่นะครับ PTO หมุนปกติเดี๋ยวผมจะลองให้ แป๊บนึงนะครับ จะลองที่เกียร์540ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองที่750กันบ้างนะครับ เอานะ โอเคหมุนปกตินะครับผม ก็คือระบบทุกอย่างมันสมบูรณ์ดีนะครับแต่รถคันนี้มันจะมีปัญหาตรงที่มันจะเข้าเกียร์ยากเฉยๆนะครับผมนะรถนี่คือขับเคลื่อนได้ปกติเลยนะครับผม หมุนล้อหมุนได้ปกตินะครับผม ราคาอยู่ที่ตัวรถใบดันผานพวนอยู่ที่ 170,000 บาทครับ เอกสารครบนะครับนะเอกสารหน้าเล่มครบเดี๋ยวผมปิดจะพอลองขับดู มาลองขับรถดูได้นะครับผม ลองขับรถดูนะครับ170,000 170,000ราคาเบาๆท่านได้หาไปใช้งานนี่คุ้มมากนะครับ นะไปเดี๋ยวผมพาลองขับดู เดี๋ยวมันจะมีลองเกียร์ low high นะ ตัวนี้จะเป็น8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ เดี๋ยวเราก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพอลองที่เกียร์เดินหน้าเกียร์1 high นะครับไอ1 low ก่อนก็ได้นะครับ1 low เกียร์เข้าได้ปกตินะครับปล่อยคลัตช์ก็เดินออกเลยรถคลัตช์เดิมๆนะครับรถคลัตช์ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะนะครับ โอเคเดินได้นะครับเกียร์2นะครับ เดินได้ปกตินะครับผมแต่เข็มไมล์ตัวนี้มันไม่นิ่งเท่าไหร่ นะครับเกียร์3มันก็ไม่เคยของก็ขับ50ก็ดึงอยู่ตรงนี้เนาะ โอเคปกตินะครับ เกียร์4โอเคทีนี้เกียร์ถอยนะครับมันจะมีเกียร์ถอยให้เกียร์เดียวมันจะเป็น8หน้า4หลังนะครับถอยนะ นี่ถอยเกียร์4นะครับ แล้วถอยเกียร์3ถอยนะครับ ถอยเกียร์3นะครับ ปกตินะครับเดี๋ยวถอยเกียร์2เกียร์เข้าง่ายนะครับลื่นๆเลยนะครับไม่มีปัญหาตรงไหนนะครับเครื่องเกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับเครื่องเกียร์ ไฮดรอลิกทุกอย่างสมบูรณ์ดีอยู่นะครับผมแต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่มันสตาร์ทยากนิดนึงครับมันต้องพ่วงแบตนะผมว่าน่าจะเป็นที่ระบบแบตเตอรี่นี่แหละนะครับผม เกียร์นี้ถอย low หนึ่งถอยเกียร์หนึ่งนะครับมันมีแค่4เกียร์โอเค เดี๋ยวผมพอลองเกียร์ high นะเดี๋ยวถอยไปอีกสักหน่อยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากนะรถคันนี้ใครได้ไปราคาแค่170,000นะครับเอาไปใช้งานนี่คือ สบายๆเลยนะครับคลัตช์ไม่เคยเปลี่ยนนะรถคันนี้คลัตช์เหลือเยอะๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมใส่เกียร์ไปที่เกียร์ high หนึ่งนะครับ high หนึ่งนะ โอเคนะครับพื้นที่มันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงนะครับก็ต้องต่อเร็วๆเกียร์สอง โอเค เริ่มเร็วขึ้นมาเลยครับ อันนี้เกียร์สาม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถอยไปก่อนผมจะพอลองเดินหน้าเกียร์สี่นะครับ คือรถใช้งานได้ปกตินะครับหลังคาทุกอย่างไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับอาจจะมีแตกตรงนี้แต่ว่าถามว่าหักออกไม่หักนะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้จะเดินหน้าเกียร์สี่นะครับ ตรงนี้นะ มันใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับรถไม่มีปัญหานะครับ ผมแค่มาสตาร์ทยากเฉยๆนะครับ ระบบ2ล้อ4ล้อก็ปกตินะครับ โอเคเอาขึ้นเนาะ เราจะลองระบบ4ล้อให้ดู เนี่ยมันจะเดินหน้าโลหนึ่ง เข้าเกียร์ไหน ดูนะครับอันนี้ล้อลอยนะครับ ล้อไม่ได้ติดพื้นนะ นี่ล้อลอยนะครับ โอเคนะครับ ปกติดีนะครับเดี๋ยวจะเอาลง โอเคนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับระบบทุกอย่างสมบูรณ์ดี นะหางวางไว้ไม่มีตกนะครับ มาดูท่อนคลัตช์นะครับคลัตช์เดิมๆโรงงานนะครับ อันนี้ระยะฟรี ระยะเต็มๆเลย นะครับ คลัตช์นิ่มๆนะครับคลัตช์นิ่มๆไม่เมื่อยนะครับไม่เมื่อย คลัตช์เดิมๆนะครับ ท่อสวยๆนะครับท่อเลส1ตัวนะครับ170,000ง่ายๆกันเลยนะครับผมเอกสารครบนะครับผานพวนให้1ตัว225นะครับตราช้างอย่างดี นะครับผม เอาท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ 0616050956นะครับ 0616050956นะครับดูรถได้ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับเน้นดูรถก่อนจบงานนะครับผมแล้วก็ ผมก็ไม่มีรถส่งนะถ้าไม่ไกลก็ส่งได้อยู่มีเทรลเลอร์ไอ้นี่ลากไปส่งให้ได้อยู่นะครับ ระบบไฟทุกอย่างปกตินะไฟตังไฟตาอะไรก็ออกปกตินะครับ นะ ตามสภาพครับรถคันนี้10เท่าไหร่ปี54 13 ปีนะครับสภาพอย่างนี้ผมว่าโอเคเลยแหละดีเลยแหละนะครับ นะการใช้งานเพียงแค่ 2,185 ชั่วโมงนะครับ จริงๆผมว่าสภาพนี้ควร 3 4 5 พันแล้วแหละนะครับถ้าเป็นรถรุ่นปีนี้นะครับไม่ใช่สภาพนี้นะครับ ยางเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่4เส้นนะครับยางดันลอปนะครับแขนยกเดิมๆนะครับชุดหลังผมมาดูชุดหลังไม่พาดูเลย เดิมๆนะครับเดิมๆนะ ประมาณนี้เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับไม่มีเดินหอบไม่มีอะไรนะครับเสียงเครื่องจะเรียบไปเลยนะครับ เอา170,000ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0616050956นะครับโดมแทรกเตอร์มาเพียนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ